And his name is John C.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Run กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ จะมาเล่นโหมดใหม่นะเป็นโหมดพิเศษนะครับซึ่งจะมาทุกๆ1สัปดาห์นะจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สัปดาห์นี้นะครับก็มากับโหมด Challenge Battle นะครับผมโหมดนี้เลยนะครับฝั่งขวามือ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวละครที่ผมจะเอาไปนะครับก็จะเป็นร็อบ รุจิแล้วก็เป็นเก็กโคโมเรียตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าโหมดนี้มันจะเป็นเวล80ให้ทั้งหมดเลยนะครับถึงคุณจะเป็นเวล1ถ้าเอาตัวไหนมาเล่นในโหมดนี้ก็จะเป็นเวล80ทั้งหมดนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แค่เฉพาะโหมดนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าสเต็ปการเล่นร็อบ รุจิในโหมดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราปล่อยเพื่อนดึงธงแรกก่อนเลยครับอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาดึงธงที่2ครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงธงที่2กันเรียบร้อยแล้วก็ดึงเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะเข้าดีกว่าครับเราจะเข้าสุ่ม4สุ่ม5นะฮะอันตรายร็อบ รุจิมันบางนะครับแต่มันแรงนะ ถ้าคนเล่นเป็นๆเนี่ยอ้าวอะไรอะไรรุจิอะไรอะไรเอาเว้ยเตะไม่โดนหรอกเฮ้ยเอื้อ โดนจิ้ม อย่านะเองอย่านะ จิ้มคืนโอ้โหมัน perfect dodge นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเราหลบทันนี่ไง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  perfect dodge หรอพี่ก็ทำเป็นในหนู แหมพี่หลบ perfect dodge แบบหกราชาของน้องเลยนะเมื่อกี้ มาดิเตะเตะเตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปเราเตะเก่งกว่าเอาดิอ้าว perfect dodge ไปอีกหนึ่งแล้วก็เตะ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 ซ้ำเข้าไป มาดี มาดีหนม มาโดดเตะใส่กันดีเอ้า สเต็ปเดียวกันเลยนี่หว่าโอ้โห โดนจิ้มคืนว่ะ เตะแล้วก็โดดหนีนะครับเมื่อกี้สเต็ปเดียวกันอ้าวหลอกดอทได้นะครับแล้วก็อ้าว ทีมไม่โดนอีก เวนและชิบหายแล้วมันมี boost ถอยก่อนถอยก่อนเตะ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 เข้าไป ตอนนี้นี่คือเราหกหลบได้แล้วก็ หกราชาสวนเข้าไปโอ้โห โคตร god ครับช็อตนี้บอกเลย อะไรอะลูฟี่โอ้โหช็อตเมื่อกี้อย่าง god นะครับ เขาหกราชาเรามานะครับเราก็หลบได้ฮะแล้วเราก็หกราชาสวนคืนเข้าไปนะฮะ แหมมาดีหนุ่มพี่มันราชาล็อบรุจิ CP9 โอ้โหโดนอะไรครับเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ๊ย ไม่น่ารอดฮะน่าจะตายแล้วมั้งเฮ้ยมีสิทธิ์ว่ะเอารอดรอดเฉย รอดเฉยไปดิครับรออะไรล่ะครับวิ่งดิครับ มันตามมาไหมเนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยมาช่วยหน่อยเฮ้ยอ๋อเดินผิดโอ้โหเรียบร้อยเลย แหม ไม่น่าเลยโอ้ช็อตเมื่อกี้แม่งอย่าง god นะ ช็อตเมื่อกี้เนี่ย มาเกโคโมเรียครับ skill ไปก่อนหลบได้อ๋อหลบได้ก็ตีตีธรรมดาเนี่ยแหละ เรามี boost ฮะ วันนี้ฟันเข้าไปเรียบร้อย ฟันด้วยกรรไกร เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกันสัก3เกมนะครับเอา อะไรล่ะเนี่ย ดึงธงอุ๊ยคูมะนี่ทีเดียวหาย แหมเราไม่น่ารีบใช้ skill เลย ผมลืมดูเลือดนะครับผมเห็นแล้วผมก็ skill เลยเมื่อกี้ ถ้าเห็นว่าเลือดนิดเดียวไม่น่าใช้ skill มันเปลือง skill นะครับเอาไว้ใช้กับตัวแบบเลือดเต็มๆดีกว่าอ่ะ เราได้อาหารเพิ่มพลังนะครับเราได้อาหารเพิ่มพลังตีตีเข้าไปโอ๊ย โหแรงว่ะ เกคง บาโทโลมิวคุมะนะครับตัวนี้แรงว่ะ skill เข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหแตก จบเกมครับยังไม่แตกเลยเราสวยงาม ก็ไม่เป็นไรอะครับแค่นี้ก็นิ่มๆอะครับไปเจอกันเกมต่อไปกันเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็มากันถึงเกมที่3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหทีมเรานี่จัดว่าเด็ดเลยนะ4จักรพรรดิ2คน ฝั่งนี้เป็นคาตาคุริครับแน่เป็นลูกของบิ๊กมัมพอดีเลย แล้วก็มีคุมะนะครับผมมีเอสนะครับมาตาคีแล้วก็มีลูฟี่ไนท์แมร์นะครับ จัดว่าเด็ดเลยนะทั้ง2ทีมเลยมา ใช้ได้เลยดีที่หนวดดำอยู่ทีมเรานะ <laughs> เพราะไอ้นี่มันโค้งนะครับ ยิ้มไปก่อนพอสอนไว้นะครับ ได้เล่นสักทีดิเฮ้ย โอเค Ready start battle start นะครับดึงธงกันเลยครับอันดับแรก โอเคเราได้ตรงนี้นะครับกระโดดทะลุตรงนี้เป็นไปตามสเต็ปครับ แล้วก็วิ่งไปเพื่อดึงธงอ้าวเขาดึงไปแล้วนะครับ แต่เรารอจังหวะเข้าดีกว่านะครับรอก่อนรอก่อนรอก่อน <coughs> รอจังหวะเข้าหนวดดำดึงมาอ้าวชิบหายเขาเคาน์เตอร์เฮ้ยโอเคเดี๋ยวหนวดดำหลบได้จิ้มไปก่อนจิ้มไปก่อนบอกเลยว่าเจ็บจัดนะครับ จิ้มแค่นี้นี่ก็เจ็บจัดๆแล้วนะครับ รอก่อนรอก่อนเอสรอก่อน เดี๋ยวเรารอก่อนเตรียมตัว โดดต่อยหกราชาเอ้า อะไรเขาเนี่ย ทำไมมันไม่ตายวะเอาเตะเรียบร้อยล่วงไปดิ โอ้โหอะไรวะเมื่อกี้ต่อยหกราชาเสือกไม่ตายเฉยเลย What the fuck โอเคดึงธงนะดึงธงล่อแล้วก็หลบอ้าวหลบไม่ทันอีกเตะเตะเตะเข้าไปเตะเข้าไปโอ้โหมันหลบได้ จิ้มทะลุมาทวัดเรียบร้อยโอ้โหไส้แตก มันมาอีกแล้วลูฟี่ตัวนี้ หลบก่อน แรงไปบางทีโอ้โห ไม่ไหวดี โคตรแรงเลยลูฟี่ตัวนี้เนี่ย แรงจัดจัด คูมะตีตีตีเข้าไป skill หนึ่งหลบออกมาก่อน แล้วก็ตามด้วย skill สองโอ้โหไม่โดนโมโหโมโห ชิบหายแล้วมันมี boost มี boost เหรอโอ๊ยแตกเลย ไม่น่าเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จังหวะนี้ดูจากสภาพแล้วรุจินะครับ skill เดียวน่าจะหายนะครับเอามี boost อีก เรียบร้อยดีครับจังหวะนี้โอ้โหโคตรแรงหกราชาจังหวะนี้ ตีโดยที่ยังไม่เก็บ stack คินะครับตีไปเลยนะครับ skill เข้าไปเลยนะครับตายเฉย โคตรแรงครับบอกเลยหลบได้แล้วก็ยิงเข้าไป โดนเน้นๆเพโลน่า เอ้าโดน skill เพโลน่าอีก ชิบหายแล้วโอเค หายแล้วเตะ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 เข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปล่วงสอง ออกมาก่อนออกมาก่อนเตรียมตัวมัดหกราชาโอ้โห โคตรแรงครับบอกเลยจังหวะนี้เพโลน่านี่ร้องฮะบอกเลยมีร้องนะฮะ แล้วก็วันนี้นี่ครับที่ผมอัดอยู่เนี่ยนะครับเป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับผมอาจจะมีเสียงพลุไฟเสียงอะไรเข้าบ้างก็ขออภัยด้วยละกันนะครับแทงเข้าไป ยังไงอะบรูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะครับอุ้ย มาไงเนี่ย เตะเตะเข้าไปโอ้ย ไอ้บุ๊กมันก็แรงนี่หว่า skill ไหมเอ้ยไม่เอาเตะก่อนเตะก่อนเตะก่อนเอ้ย ชิป ไม่น่าเลยน่าจะ skill ไปให้จบๆนะฮะไม่น่าเล่นเลย โอเคน่าจะจบแล้วนะครับ เรียบร้อย finish นะครับเสร็จสิ้นจบนะครับ ก็ไปต่อกันที่เกมที่3เลยละกันนะครับผมใครได้เอ็มโอ้ชื่อ <laughs> 7K ไปกันเลยครับเกม3โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกมที่3แล้วนะครับผม ทีมเรา 58,000 นะทีมสีส้ม โอ้โหมีแชงแขนเดียวอ้าวมากับคู่หัวคาคุครับ ฝั่งนี้อ้าวค่าทีมเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดู ฝั่งนี้ก็มีไนท์แมร์อุ้ยสีฟ้า3ตัวเลยฝั่งเขา น่าจะจัดว่าเด็ดอยู่นะครับเพราะว่าเราเป็นสีเขียวนะถ้าสีเขียวชนะสีฟ้านะฮะนี่ยิ้มไว้ก่อนเลย ฝั่งนั้นนี่รอกดโมโหนะฮะกดยิ้มไว้ก่อน <coughs> ต้องชนะให้ได้เว้ยตาเนี้ยมันจะได้แบบจบคลิปแบบสวยๆนะฮะ Ready Battle Start นะครับ เราดึงได้ธงหนึ่งแล้วนะครับเราก็ไปที่มุมเดิมครับกระโดดหนีทะลุไปนะครับ ขึ้นไปครับเตรียมตัวไปดึงธงที่2สวยไม่มีใครดึงด้วยนะครับธงนี้ ดึงมาเลย ได้มา2ธงแล้วนะครับแบบนี้หน่อยค่อยชื่นใจนะครับ มาคูมะยืนทำอะไร ดูซิมีใครบ้างมีรอตรงนั้นเราไม่เข้าไปครับเราไปหาคูมะดีกว่า จิ้มเข้าไปโอ้โหโคตรเจ็บอะบอกเลย เตรียมตัว มัดคุกราชาโอ้โห ล่วงไปดี 3,300 ฮะโอ้โหเพโลน่า เฮ้ยน่ารำคาญชิบหายเลยเพโลน่าเนี่ยมันใบ้นานนะฮะอุ๊ย โอ้โหมันเอาเลือดอีก กะจะไปเก็บเลือด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อนเตรียมตัวแล้วก็เตะเตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปแล้วก็เตะเข้าไปอีกโอ้โหหลบได้เฮ้ยอย่าโดน skill อย่าโดน skill ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ยังไงยังไงยังไง โอ้โหเพโลน่าเดี๋ยวเถอะมึงโอ้โหจะ skill มันหยุด skill ฮะ เพโลน่า2ตัว โอ้โหยังจะโดนต่อยอีกอ้าว boost มามึงมาเลยได้ boost ฮะจังหวะนี้ยังไงเพโลน่า perfect dodge แล้วก็เตะเข้าไป2ทีแตก หลบออกมาก่อนเตรียมตัวหมัดคุกเอาหมัดเอา โอ้โห2ครั้งซ้อนอย่างนี้ต้องหมัดคุกราชานี่ไงโอ้โห หมัดไป2ครั้งนะครับเมื่อกี้กำลังจะกดเลยแต่โดนหยุดไว้ก่อนนะฮะ นี่เป็นไงอะ โอ้โหโคตรแค้นเลยเมื่อกี้หมัดหกราชานี่พูดไป2ครั้งนะฮะกำลังจะกดเลยด้วย แต่ว่าโดน stun ไว้ก่อนโอ้ย ขอเลือดขอเลือดอันนึงขอเลือดอันนึงใจดีหน่อยใจดีหน่อยโอ้โห ไม่ใจดีกับเราเลยว่ะ ไม่ไหวเลยจิ้มเข้าไปเอ้าเขา perfect dodge อีกชิบหายแล้วชิบหายเรียบร้อย แตกเลยโอ้โหไม่ไหวเลย โอ้โหตอนนี้เราเกมเรานำอยู่นะครับอย่าพลิกนะอย่าพลิกนะ เกมอย่าพลิกนะไม่งั้นนี่จบเลยนะ อุ้ยเขาได้ boost อีกชิบหายแล้ว โอ้โหฟันเพโลน่า 5,900 อ่ะทีเดียวแตกเลยนี่ไง ซึบตัดเงาเอ้าเขาล้มมันตัดไม่ได้นะครับ skill 1เข้าไปก่อน โอ้โหไนท์แมร์ตัวนี้แม่งโหดว่ะ นี่ไงโอ้โหโดน skill เข้าไปเต็มๆมา 4,800 หงายท้องเลย ดึงช่วยกันหน่อยดึงช่วยกันหน่อยเร็วๆคาคุเข้ามาอยู่ในวงหน่อยโอ้โห คาคุไม่มาอยู่ในวง คูมาเลือดเหลือเลือดนิดเดียว โอ้โหแชงจังหวะนี้อ้าวเคาน์เตอร์อะไรอะแชงทำอะไรอะโอ้โหเคาน์เตอร์ว่าวเป็นหนึ่ง step นะครับโอเคเราดึงธงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสมทบกับเพื่อนดีกว่า เพื่อนดึงธงหน่อยเฮ้ยโอ้10 วิสุดท้ายทันไหมเนี่ย ตัดเงาไปนี่เอ้ามันล้มอีกแล้วโอ้โห ตีไปก่อนตีไปก่อนโอ้โหไม่ทันว่ะโอ้โห แม่งเอ้ยมาแพ้เกมสุดท้ายอะไรครับเนี่ย โอเคครับขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมาดูกันทีว่าจะเป็นคลิปของอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายไปละ